สำหรับเครื่องยนต์ ESP Plus ครับเรามาพูดถึงเครื่องยนต์ลูกนี้กันบ้างครับถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ถูกออกแบบพิเศษครับเพื่อรถจักรยานยนต์ให้มีสมรรถนะที่แรงขึ้นแรงขึ้นในที่นี้คืออะไรแรงขึ้นมันหมายความว่าตัวรถต้องลื่นไหลได้ดีกว่าเดิม สมรรถนะที่ดีเหมาะสมกับการใช้งานครับแน่นอนยังตึ้งคงทนไว้ซึ่งความประหยัดน้ำมันครับพอเป็นระบบ4วาล์วครับตรงนี้เป็นเทคโนโลยีที่ช่วยลดแรงเสียดทานครับและระบายความร้อนในเครื่องยนต์ได้ดีมากยิ่งขึ้นทำให้เครื่องยนต์มีความเร็วแรงเต็มสมรรถนะครับสำหรับการใช้งานทั่วไปเนี่ยซื้อใช้งานไปทำงานขับขี่กลับบ้านขับขี่มหาลัยก็ต้องมองว่า PCX ครับเป็นรถที่ควบคุมง่ายครับโค้งระยะที่ค่อนข้างที่จะแคบการเลี้ยวค่อนข้างทำได้ที่จะเป็นอย่างดีครับกับตัวรถคันนี้ ราคาค่าตัวครับ2รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 99,900 บาทครับส่วนใครที่ชื่นชอบผมมองว่าน่าจะเป็นในชื่นชอบในเรื่องของสีอื่นๆอาจจะไม่ได้ต้องการตัวรถซิงค์ครับราคาก็จะอยู่ที่ 96,000 บาทครับอันนี้ก็ไปดูตามศูนย์บริการได้นะ Honda มีทั่วประเทศอยู่แล้ว